พี่พี เอฟ ซี ครับวันนี้ มี <coughs> พี่พีรพัฒน์แล้วกันนะฮะจาก เกษตรวิสัย อ่าโทรมาซื้อเครื่องตัดหญ้าอยากได้แบบทึ่งเดียวติดอ่ะเดี๋ยวดูมากีต้าตัวนี้นะที่คุยกันไว้นะจริงๆ อันเนี้ยเอ่อกับร้อยเอ็ดนี่เป็นอะไรที่ คือเมื่อเช้ามีท่านรองอบตจากร้อยเอ็ดนะครับโทรมาสั่งซื้อตัวนี้แต่ว่าแกยังไม่สะดวกชำระก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองแล้วก็กลายเป็นพี่ พีรพัฒน์นี่แหละครับที่มาจากร้อยเอ็ดจบตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองทำให้ดู อันเนี้ยไม่ได้สตาร์ทเลยหลังจากวันนั้นที่รีวิวนะครับน่าจะผ่านมาประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำมันแล้วสตาร์ทดูว่า มันจะติดง่ายเหมือน ที่เราโม้ไปไหม <laughs> เอาใส่น้ำมันหน่อยครับพี่หนึ่งครับ ใส่น้ำมันแล้วลองสตาร์ทดู เล่นสี่จังหวะนี่หมั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆห้าสิบชั่วโมงการใช้งานนะครับ จะจะทำให้ เอ่อเครื่องยนต์เราอยู่ได้นานขึ้น นี่ไง ใส่น้ำมันเบนซินธรรมดานะครับไม่ต้องผสม ดูว่ามันจะคือผมบอกแกไปว่า เครื่องเราจะดึงไม่เกินสามทีจะต้องติดนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่เพิ่งเอาลงมาจากผนังแล้วก็มาเป่าลม ใบมีดที่เห็นตรงนู้นไม่ได้แถมไปนะครับตัวนั้น อ่าตอนนี้ปั๊มแยกน้ำมันก่อน ปั๊มแยกน้ำมัน ตึงมือแล้วก็เอาชกขึ้นนะครับ ดึงสตาร์ทเลยนะครับเป็นลานเบานะครับ สองอ่าติดแล้วชกลง เห็นไหมไม่เกินสามทีเห็นไหม อ่าดับเครื่องดึงใหม่ครับ เร่งนิดนึงครับคุณพี่ เร่งอีก วอร์มเครื่องก่อน เสียหน้าไม่ได้นะสตาร์ทให้ถูกนะ โม้ไปเยอะนะ เร่งเครื่องครับเร่งเครื่องครับ อ่า ตั้ง slow นิดนึง อืมทีเดียว อ่าดับเครื่องมันต่ำไปเปล่า ดับเครื่องดึงใหม่ อ่าประมาณนี้แหละ โอเค โอเคครับ น่าจะถูกใจพี่แล้วเนาะ ทีเดียวติดแล้วนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ